เฮลโลสวัสดีทุกคนพบกับซองฟาร์มสาวลาวเหนือเนาะมื้อนี้ฟาร์มเองก็สิพาทุกคนลงไปสวนเนาะทุกคนสวนก็ยังทางแล้วแล้วเนาะแต่บ่ทันจูดเทื่อเนาะแต่ก็เฮ็ดนานไว้กาผักแล้วเนาะทุกคนกาเบียร์ผักเนาะตามมาเลยทุกคน ตามฟ้ามาเลยเนาะทุกคน ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5-6 โมงแลงแล้วเนาะ สาวฟาร์มก็คาเวียกน้อยนึงเนาะก็เลยมาค่ำได้น้อยนึง สวนก็ยังบ่ทันสมบูรณ์แบบเทื่อเนาะทุกคน ก็ยังบ่ทันได้จูดเทื่อเนาะมีแต่ขุดน้ำไว้กาเบียร์ผักจักเล็กจักน้อยเนาะ เดี๋ยวสาวฟาร์มก็จะเอาน้ำอยู่บนนี้ขึ้นไปพร้อมเลยเนาะ นี่เลยเนาะ ยังบ่ทันได้อันนั้นไม้ทางดีเทื่อเนาะ นี่เลยเนาะทุกคนอันนี้ก็คือ บอนสวนผักซาฟาร์มเนาะทางแล้วแล้วแต่ว่ายังบ่แห้งดีเนาะซาฟาร์มก็เลยบ่ทันได้จูดเทื่อเนาะ อีกอย่างกา ช่วงนี้เนาะก็บ่ค่อยมีแดดเนาะถ้าอีก2-3มื้อหรือว่าถ้าให้ เบี้ยผักมันขึ้นมาก่อนเนาะแล้วซาฟาร์มก็จะจูดแล้วก็สิขุดน้ำผักเลยเนาะทุกคน นี่เลยเนาะ เดี๋ยวซาฟาร์มก็จะหดเลยฟัง ฟาร์มน่านเนาะ เบี้ยผักที่ฟาร์มกาเนาะจะมีผักสลัดเนาะทุกคนกับผักกะหล่ำเนาะ ซาฟาร์มผักกามื้อวานนี้เนาะอีก2-3มื้อซาฟาร์มก็จะเอาผักหอมมาใส่เด้เนาะทุกคน นั่นแท้วะ นี่เลยเนาะทุกคนซาฟาร์มกะหดแล้วแล้วเนาะเดี๋ยวจะเอาบัวนี้ไปเมียนละกะสิได้กลับไปเกลือหมูแล้วเนาะทุกคนหมูหองแล้วเนาะ โอเคเนาะทุกคนทีนี้ซาฟาร์มมาจะไปเกลือหมูเนาะแต่ว่าซาฟาร์มคิดออกว่า มักแตงซาฟาร์มที่เคยรีวิว ที่ผ่านมาเนาะสุกแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งเลยเนาะ มาเลย ทางก็ยังบ่ทันสุดเนาะทุกคนแค่นี้ยังบ่ทันได้ทางเทื่อเนาะ เดี๋ยวตัดหญ้าไปฝั่งนี้ นี่เลยทุกคนว้าวเบิ่ง เนาะ มีซ่องมาร์กเนาะที่ยังบ่ทันสุกซ่องโอ้โห ทุกคนเบิ่ง เจ้าฟาร์มบ่ได้มาเบิ่งเนาะแมงเจาะซ้ำเนาะนี่แล้วก็มีมาร์กน้อยอีกมาร์กนึงเนาะแล้วก็มาร์กที่สอง คืออันนี้ยังเหลืออีกสองมาร์กเนาะเดี๋ยวเจ้าฟาร์มก็จะเก็บ หมดสองมาร์กเลยเนาะ เบิ่งมีแนวมาเจาะแล้วเนาะนี่ มักนี่จะใหญ่กว่านะทุกคน <laughs> หมูหองแล้วเนาะ นี่เลย บ่ได้ใส่หยังเลยเนาะทุกคน บอกกินโซ่ FC อยู่วันนี้เลยบ่น่ะ <laughs> ตามมาเลยเนาะ เบิ่ง หมูหองอยากกินข้าว หมู เดี๋ยวสักฟาร์มก็จะได้มาเกลือหมูเนาะเบิ่งหมูพากันอาปากแล้ว อันนี้ก็คือ หมูแม่เนาะที่ซาฟาร์มหาก็เอามาเมื่อวานนี้เนาะทุกคน แม่นตัวนี้เลยเนาะ โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะซาฟาร์มเองก็พาทุกคนไปหด เบียร์ผักเนาะแล้วก็ มาเก็บมักแตงเนาะนี่เลยเนาะก็คือผลปลูกที่ ซาฟาร์มได้มาเนาะ สำหรับคลิปนี้ซาฟาร์มก็ขอจบเพียงแต่เท่านี้นะทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ซาฟาร์มเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อเนาะเจอกันคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย